คลองน้ำ คลองน้ำคลองนี่มันก็ยาวทั้งยาวทั้งกว้าง
เบิดแล้วเธอ
เออ นะ
เบิดนี่ล่ะ
หมดสุดนี่แล้วบ่
เออสุดนี่ละ
ใส่มันสุดอยู่หม่องจังไดเพิ่นสุดเอาเพิ่นเอาไว้หม่องจังไดเดี๋ยวเบิ่งก่อน มันสุดเลยติน้องสุดส่ำนี้ตัวมันติ
โอ้ยพูดมันไป
โอ้ยไปไกลเลย
มีฝนจะมามันโอ้ยมันขี้ข้านย่างมันฮ้อน
เออแต่มันฮ้อนไปไปไปฮ้อน เออไกลเติบ นั่นน่ะ ต้นน้ำตุ้มตั้มตุ้มตั้มตะม่วนเถอะ เอา พวกไอ้นิดเพิ่นคือสิยากหลายเนาะเพิ่นบ่มาเอาปลาอันหมู่ นิดยายจัน
บักออบเด้
โอ้เอามาแล้วติ
มาอยู่ตัว
เพิ่นสิ ติดธุระ ติดเวียกติดงานเพิ่นติเนาะพ่อแม่ อันนี้มันปลาอ้อยไผก็เถอะ
หาเบิ่งตัว
<laughs>
เป้
พากันมาแต่เช้า
ยังมาเนี่ย
กล้วยโฮม
อาสิไปใส่บาตรนี่
กล้วยโฮม
กล้วยโฮม
ถอยออกก่อน ถอยออกคำว่าถอยออกรู้จักไหมคะ
เออ เฮียเขาตาแสบตาบริบาลนี่
ไปย่างไปเบิ่งยายตาล
ไปไปต่อ
ไอสัน
ไปนั่งหมองเก้าเฮาผุดมันจังห่มกว้างอยู่ทั้งผุนยาย หาห่มแล้วบ่ไหวแล้ววินแดด เอ้ย บ้านเมือง ไทยเฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาก็จังซี่ล่ะเด้อค่ะวิถีชีวิตการใช้ ชีวิต ตามชุมชนชนบท สวัสดีค่ะ สบายดี ตายุทธ เจ้า
เนี่ย
เขาว่าสิมาส่งมื้อนี้เขาว่ามื้อนี้เมื่อวานกันก็ว่าเมื่อวานน่ะเขาว่ามื้อนี้ก็สิเป็นมื้อนี้ล่ะเบิ่งส่งข่อยสิสร้างเติมเป็น6เสาแม่นบ่ โอ้โอ้ขออีก2เสาเป็น8โอเคค่ะ ฮะ โอ้ ใส่บ้างได้ก่อนลุง นี่ปลาได้เฮือได้คักมันบ่ เออให้เพิ่นได้หลายๆเนี่ยให้เพิ่นกุ้มค่าเมียเนี่ย
เบิ่งในเฮอเพิ่นเต้นดงเดงดงเดงอยู่
ในดงเด้งดงเด้งอยู่ติให้ไปจับซอยบ่เนาะ
บ่พอกันนี่
คือกันล่ะจ้า
บ่ในเฮอเพิ่นนั่นน่ะ ในหม่องเพิ่นกั้นไว้นั่นเห็นบ่เอาคนละเฮอ
โอ้ยเมาแดดแล้วยายซานข่อย ฮะ โอ้ยหอย หอยก็ได้ไฟเดียวมึงดูเนี่ย โอ้ยคนเป็นสิบเป็นสาว เนี่ย ฮอดบ่ถือคนละหน่วยจ้อย หอยก็ได้มันหายาก สงสิติดแล้วมันบ่คนหนี คนเศร้าเว้าแล้วปลามาติบัดนี้
เอาปลาสวยตัวบางไงเนาะ
โอ้พอคนหนีหมด โอ้ยลูกสิก็คือบ่พากันไปแต่โดด มันก็ได้ยินเสียงคนเนาะ เอาอยู่วุ่นวันวันอยู่ โอ้ยจะมีเกี๊ยวปลาร้า น้ำลายแตกเห็นมะม่วง จะเอามาบ่ยายซาน เอา เนาะ มาทงมาทามันก็ต้องพกปลาร้า หม้อเข่าก็บ่เอามา
เจ้ามีดเหมือนบ้าบ่นี่
คนเบิ่งทางใต้มีดนั่น
ไปต่อว่าเพิ่น
ยังไม่โอ้ย
ไปหยังไปหยังไปหยัง ไม่หยังยาย
ได้บ่
ทันบ่ล่ะ โอ้ย ไม่น่า
ตาเพิ่นก็มีแต่บักขาม
นี่แหละความสุข ความสุขของ ชาวบ้าน แบบบ้านๆใช้ชีวิตแบบบ้านๆสุดยอด
โอ้ยมีแต่สนิม
นั่นได้อีกแล้ว แต่เฮาหนีแล้วได้ไหม มันเฮามาก็ได้อีกอยู่ แต่ว่าขันมาหลายคนเป็นจังไดบ่ <laughs> พี่หม่ำมาอีกแล้ว เออ บ่ทั้งพุ่นทั้งพุ่นมันก็ถือคือกันนี่สิล่ะ ไปใส่คุณพี่ อ๋อให้อยู่เอาน้ำมา ของน้องมามาเลยกับพากันมาโหลดด้วย ว่ามากับมาเลย
ปลาสอยนี่ก็ได้บ่เต้นตา
ป้าดได้หลายตัวป้าดยายป้าดหมาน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  อุ้ยเห็นบ่แม่หมานมา แม่เห็นบ่แม่หมานมา
แม่หมานมาละเสีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออแม่หมานมาแล้ว
เอาหมานมาจะพูดเนาะ
แม่หมานมาแล้วเอาความหมานมาจากพูนมาให้มาฝาก นั่นน่ะ
เออ ตั้งแถวนี้ล่ะ ค่อยโฮม
เจ้าปลาร้าคือปลาร้าสดคุณ
โอ้ย ของเพิ่นแม่คือเต้นดีแท้อยู่ข้างในเพิ่นล้อมไว้ไหม
เออ
อันนี้ละเพิ่น
มันเข้าไปส้นอยู่หั่น
อันเพิ่นล้อมไว้แม่คือเต้นดี
ปะดงเดงดงเดงอยู่น่ะ
เออ
แท้
บางอันเหาะเพิ่นแหม่
บัดนี้เพิ่นก็สิเอาเหยาะตัวบัดนี้ เออ
กุ้มค่าเพิ่นพากัน
โอ้ โอ้
เออ
โอ้ปาดยายสานเจ้าแม่
โอ้
ปาด
ปาด
โอ้ย
คุ้มค่าแล้ว
มาทายแม่มาทายแม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ปาดปลาคอตัวบางไงเย้าระวังระวังไงมันโดด
โอ้ยเบิ่งมันสิเต้น โอ้ยมันสิเต้นปาด
มันสิโดด
คุ้มค่าแล้ว50 บาท
คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
อันปลาอัน
นั่น จังซั่นล่ะเจ้ากำดูนก็บ่ไปเขา
เจ้าวางสะดุ้งก่อนเจ้าค่อยเทได้อยายซานเจ้าจะเฝ้าเทเด้อ
โอ้ยสร้างมันทอโตน้อยเดียวนั่น <laughs> สองโตพุ่นตัวนั่น
เอ้ ย เจ้าก็มีอยู่แล้วเนาะอยู่สา
<laughs>
พี่ลาบ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ อู้ปลาคออ้วนดีเนาะ
ป้า แล้วปลาขาวอันที่มันกักนั่นนะพี่ลาบยกยกยก
เจ้าวางสะดุ้งดุ้งแล้วเจ้าค่อยเทเจ้าอย่าเฝ้าเท
มันบ่ออกตรงนั้น เอาตัวนี้ก่อน
เอา
เออสร้างโอ้เดม
แล้วได้ปลาสูตรพร้อมได้ตัวหนึ่งมาค่ะ
โอ้
โอ้ปลายังติดดังพุ่นน่ะ
ยายสานเราอยู่ถึงหมองแล้วบ่ได้มื้อเช้าช่วงมาใหม่ๆว่ามันเราสิบ่อยู่ถึงหมอง
เอา คนกำลังไล่ทั้งนั้นก็ได้คือกัน
ทั้งนั้นกำลังไหลน้ำมันบ่ทัน
เออ
น้ำมันกำลังขุ่น
ขุ่นจักเที่ย
เออ ปาดปลาคอกุ้มค่าแล้วยายเอ้ย30 บาท
30 บาท
เนี่ยมันสิออกบ่ล่ะนั่น
โอ้ยข่อยรถเสียวน้ำเจ้า ฮะ
โอ้ยจักโอ้ย
กระโดด เฮ้ย
เออ มัดปากกันไว้แน่บัดนี้ เอออันนั้นยัดไว้แน่ ถ้าเราเต้นออก
เอาอันนี้หนัง
แน่โอ้ย
โอ้ย บ่สวงแท้เนาะบัดนี้
นางกระลูดปากไว้นางกระลูดปากไว้
โอ้ยพุ่นน่ะปลา โอ้ยต้นกล้วยต้นนี้บังฟันต้นกล้วย
ปลาเพิ่นเต้นเพิ่นน่ะหลายหลายปลาเพิ่นน่ะ
แต่
ฟันต้นกล้วยต้นนี้แน่เหยียบมันลงนะ
แมน พี่ลาบฟัน
เหยียบลงแน่มันบ่เป็นหมากหรอก
พี่ลาบ โค่นได้บ้านเนี่ยต้นกล้วยสองต้นนี่มันเหลียวบ่เห็นเพิ่น
เอออย่าไปใกล้เด้ออันเพิ่นมาต่อได้ยินนั่นอย่า
โอ้ย
ว้าว
มันตัวกันไว้เหรอมาบัน
<laughs> เจ้าเว้าอีกกระถือแอกละ
<laughs>
เพิ่นว่าต่อหลุมอย่าไปกวนเรา
ต่อหลุมเตี่ย
อ๋อแล้วอยู่ในหลุมผู้ดอกเขาอยู่ทั้งโคก
อืม โศกโศกโศกแล้วสัน กล้วยก็อันกันอยู่แต่ฟังน้ำอยู่หั้นบ่ได้น้ำ ก็เลยเป็นหน่วยบ่ตรงเนาะ เป็นบ่สมบูรณ์ มันคือเสียงไอ้จักรแท้
พ่อบอกน้องปั้นได้ปลาตะเพียนใหญ่ตัวหนึง
อ่ะ